แรงมากเขื่อนภัทรดนัยเจอเหยียดเพศแฟนคลับไม่ทนตอบกลับแทน กลายเป็นประเด็นดราม่าทันทีเมื่อเขื่อนภัทรดนัยเกตสุวรรณเจอเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาก่อกวนในทำนองเหยียดเพศอย่างรุนแรงและใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพว่า ทำไมเราต้องมานั่งดูคนที่ยอมรับไม่ได้แม้กระทั่งเพศสภาพตัวเองด้วยนะ จุลภาคผมเหยียดพวกวิปริตผิดเพศครับคนที่รับเพศเกิดตัวเองไม่ได้ยังมีหน้ามาสอนคนอื่นอีก จุลภาคคนที่รับความเป็นชายของตัวเองยังไม่ได้เลยจะมีข้อคิดดีๆอะไรเหรอครับถ้าคิดได้จริง คงไม่ไปบวชให้ศาสนาเสื่อมลงไปอีกหรอกครับมันต้องลังเลขนาดไหนที่เพศเป็นชายแต่ตัวอยากเป็นหญิง แต่ก็อยากบวชพระย้อนแย้งในย้อนแย้งหลังจากนั้นแฟนคลับก็ต่างไม่พอใจ จึงได้เข้ามารุมคอมเมนต์ติเตือนเกรียนคีย์บอร์ดมากมายอาทิ การศึกษาต่ำจังเงอะยังเหยียดเพศคนอื่นอยู่เลยนิสัยไม่ดีเพศสภาพกับข้อคิดดีๆมันคนละอย่างกันต้องแยกแยะ มันไม่เสียหายอะไรถ้าคุณจะรับฟังอะไรสักอย่างที่มันดีและมีประโยชน์ ด่าเขาก็ไม่ได้แสดงว่าเขามีการศึกษาต่ำกว่าคุณเลยเรื่องแบบนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขา เขาอาจเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีจากคนในเพศสภาพนี้ และความจริงในโลกคือเพศสภาพไม่ใช่ว่ากำหนดว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ ต้องได้รับการยอมรับหรือเกลียดชังมันขึ้นกับว่าใครพบอะไรมา เสื่อมหรือไม่เสื่อมพื้นฐานมันอยู่ที่ความดีครับไม่เกี่ยวว่าเป็นเพศอะไรและอื่นๆ